สวัสดีครับน้องๆครับพี่เอ็มครับตอนนี้พี่มากับพี่มิ้น
สวัสดีค่ะน้อง
ใช่แล้วในรายการ360องศา Museum Tour 360องศานะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่มิ้น
ๆวันนี้เรามาอยู่ที่นิทรรศการพลังงานชั้น3 ค่ะ
ใช่แล้วตั้งอยู่ที่ชั้น
ที่
3ของอาคารตึกลูกเต๋านั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ที่ เรามาชมกันนี้เนี่ยเพราะว่าตัวนิทรรศการอันนี้เนี่ยเราเพิ่งรีโนเวทใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้พี่กับพี่มิ้นก็คงจะพาไปชมในส่วนของไฮไลท์อย่างสั้นๆนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อย ก่อนที่น้องๆและก็ท่านผู้ชมจะมาชมจริงๆกัน
ใช
เมื่อสถานการณ์ไวรัสโคโรนาดีขึ้นแล้ว
่ ดีขึ้นแล้ว
ครับผมนะครับทีนี้ตัวนิทรรศการพลังงานเนี่ยเล่าถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับนิทรรศการพลังงานเล่าถึงเรื่องของความตระหนักรู้ในเรื่องของพลังงานที่เราใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า โดยพลังงานที่เราใช้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันมันมาจาก2แหล่งนะครับแหล่งแรกก็คือพลังงานที่ทดแทนได้เช่นอะไรบ้างครับ
พลังงานทดแทนได้เช่นแสงอาทิตย์ค่ะ ลมนำ
น้ำใช่ไหมครับอันนี้เป็นพลังงานที่ทดแทนได้ซึ่ง
ใช่พี่
จากแหล่งพลังงานพวกนี้เราสามารถที่จะมาใช้ทดแทนใช้ได้ตลอดเลยมันไม่มีวันหมดไป่จากโลกใบนี้กับอีกอันหนึ่งก็คือพลังงานทดแทนไม่ได้ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานใหญ่
ใช
ที่โลกของเราใช้พลังงานอันนี้
สำคัญ
เป็นพลังงานหลักนะครับนั่นคืออะไรบ้าง
ถ่านหินใช่ไหมพี่เอ็ม
ปิโตรเลียม
น้ำมันแก๊สธรรมชาติ
น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับเหล่านี้พวกนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่มันหมดไปจากโลกครับมีการคาดการณ์ไว้ว่าน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยจะหมดไปจากโลกอีกประมาณ52ปี นะครับหมายถึงว่าจากเวลานี้ไปจนอีก 50 ปี
โอ้โห ไปอีก 50 ปี
รุ่นลูกเรารุ่นหลานเราพลังงานน้ำมัน่อาจจะหมดได้นะครับรวมถึงอย่างของถ่านหินที่ใช้มาเผาเพื่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะหมดไปภายใน100ปีเหมือนกัน
ใช สั้นมากพี่เอ็ม
นะครับตกใจไหมครับน้องมิ้น
จริงตกใจจริง
<laughs> จะสังเกตได้ว่าเนี่ยไหมครับพลังงานที่ทดแทนไม่ได้เนี่ยมันหมดไปดังนั้นเราจึงต้องตระหนักรู้แล้วก็พยายามที่จะหาพลังงานที่ทดแทนได้
แทนได้
มาใช้ทำให้เกิดพลังงานนะครับสามารถที่จะใช้แล้วเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิต go on ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนต่อไปได้นะครับ
ใช่พี่เอ็ม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆมากมายนะครับ
ไปเลยค่ะ
โอเค นะครับทีนี้ตัวชิ้นงานอันนี้ที่พี่ จะพามาชมก็คือชิ้นงาน หมุนเอาแรง นะครับหมุนเอาแรง ก็มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ วงล้อใหญ่ๆนะครับที่เชื่อมติดกับตัวอุโมงค์พลังงานอันนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชม
อุโมงค์พลังงาน
นะครับตัววงล้ออันนี้หลักการก็คือว่าหลังจากที่เราหมุนไปแล้วนะครับ เราถ่ายทอดพลังงานของเราลงไปที่
โอ
การหมุนครั้งนี้และการหมุนครั้งนี้
้
ตัววงล้อไปเชื่อมติดกับ generator ที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเชื่อมติดกับตัวอุโมงค์ทั้งหมดสังเกตได้ว่าถ้าพี่ยิ่งหมุนเร็วนะครับน้องมิ้น
ใช่
พี่ยิ่งหมุนเร็ว
ไฟก็จะไปถึงปลายอุโมงค์เลยเนาะ
ไฟก็จะไปอุโมงค์ได้นะครับก็จะให้เห็นว่าพลังงานของเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับหลักการของพลังงานมันก็ประมาณอยู่เท่านี้นี่เองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพลังงาน
ไฟฟ้าได้ ข้างในดีกว่าเนาะพี่เอ็ม
นะครับว่าในอุโมงค์เรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเค ในอุโมงค์นี้ทั้งหมดนะครับในอุโมงค์นี้ทั้งหมดก็จะนำเสนอในส่วนของพลังงานที่ทดแทนได้และทดแทนไม่ได้นำเสนอคละกันไป นะครับผ่านตัวพาเนลกราฟิกผ่านตัวชิ้นงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราใช้พลังงานทดแทนได้และทดแทนไม่ได้เนี่ยผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ยังไง
ได้ยังไงบ้าง
หรือว่าเราเอาพลังงานจากสิ่งเหล่านี้มาได้ยังไงนะครับอย่างตัวแรกที่พี่จะแนะนำครับพี่มิ้นอันนี้คืออะไรครับ
ถ่านหิน
ถ่านหินใช่ครับเป็นถ่านหินเป็นชิ้นงานที่เรียกว่าย้ายแท่งถ่านหินนะครับแต่ว่าชิ้นงานอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเล่าในเรื่องของพลังงานซากดึกดำบรรพ์
อือหือ
ถ่านหินก็ถือว่าเป็นพลังงานซากดึกดำบรรพ์แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าถ่านหินคืออะไรถ่านหินก็คือพืชจำพวกมอสเฟิร์นแล้วก็พืชต่างๆที่เขาตายแล้วก็ทับถมกันอยู่
ใช่พี่ ทับถม
เป็นล้านล้านปีนะครับ บางข้อมูลเนี่ยบอกถึงประมาณ300ล้านปีเลยนะครับการทับถมต่างๆเนี่ยการทับถมของพืชเราต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความดัน
นะ
เกิดความร้อนนะครับความดันและความร้อนเนี่ยจะไล่ออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนออกไปจะคงเหลือไว้เพียงแค่
คาร์บอน
คาร์บอนเท่านั้นนะครับและตัวคาร์บอนเหล่านี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้พลังงาน ออกมานะครับในส่วนของถ่านหิน พลังงานที่อยู่ในถ่านหินเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกัน
อืม
ตามจำนวนความลึกของตัวชั้นดิน นะครับยิ่งถ่านหินที่อยู่ในชั้นตื้นเท่าไหร่นะครับ ความพลังงาน
ที่ให้เนี่ยก็จะน้อย
ที่ให้ก็จะน้อยนะครับยิ่งอยู่ลึกลงไป
จำนวนคาร์บอนก็จะน้อย
ก็จะมีพลังงานที่จะให้ความร้อนได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยตามลำดับดังนี้นะครับก็คือ
ได้มากขึ้น
peat ลิกไนท์
ลิกไนท์
ซับบิทูมินัส
กับ บิทูบินัสแล้วก็แอนทราไซ
และแอนทราไซต์ใช่ครับก็คือจะสังเกตได้ว่า
ต์
ถ่านหินแต่ละประเภทเนี่ย มีลักษณะ texture ลักษณะ พื้นผิวลักษณะผิวสัมผัสของเขาเนี่ยแตกต่างกัน
แตกต่างกันชัดเจนเลยนะพี่เอ็ม
มันจะแสดงให้เห็นอยู่ในตัว
ชิ้นงานนี้เนาะ
ชิ้นงานอันนี้ครับผมอันนี้คือ peat ครับอันนี้คือลิกไนท์ครับอันนี้คือซับบิทูมินัส
กับบิทูบินัสบิ
อันนี้คือบิทูมินัสและอันนี้คือแอนทราไซต์
ทูมินัสแล้วก็แอนทราไซ ต์
ลองเปรียบเทียบง่ายๆ peat กับแอนทราไซต์นะครับ peat จะสังเกตได้ว่านี่จะคล้ายๆดินเลยนะครับน้องมินในขณะที่แอนทราไซต์ซึ่งอยู่ในชั้นใต้ดินที่ลึกมากเนี่ยลึกสุดเนี่ยก็จะแทบจะคล้ายกับถ่านเลย
ใช่ ใช่พี่ ลึกสุด ผ่านเลยเป็นก้อนเลยเนาะพี่เอ็ม
ใช่ครับเป็นก้อนๆสีดำ
ดำ
นะครับปริมาณคาร์บอนที่อยู่ใน peat กับแอนทราไซต์ก็จะมีความแตกต่างกัน peat จะมีปริมาณคาร์บอนอยู่ที่ประมาณ 50-60% ของตัว
อืม
ในตัว texture ของเขาทั้งหมดนะครับในขณะที่แอนทราไซต์เนี่ยจะมีปริมาณคาร์บอนกว่า 90% ขึ้นไปปริมาณคาร์บอนจะส่งผลถึงพลังงานความร้อนที่ให้ออกมาด้วยนะครับตัวชิ้นงานนี้จะเป็นตัวบอกเหมือนกันนะครับเช่นสมมติ peat เราอยากรู้ว่าให้พลังงานความร้อนเท่าไหร่เลื่อนลงมา
อืม
นะครับพลังงานความร้อนที่ให้จะออกมาเป็นกราฟบนพื้นที่ตรงนี้
อืม
นะครับ จากนั้นแอนทราไซต์เราเลื่อนมา
แอนทราไซต์ที่ให้พลังงานมากสุด
เห็นไหมครับแอนทราไซต์ให้พลังงานมากสุด
สเกลสูงสุดเลย
ใช่ครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานง่ายๆเพื่อที่จะให้รู้ว่า พลังงานความร้อนที่ได้มาจากถ่านหินเนี่ย
ในแต่ละชั้น
มันมี ความร้อนแตกต่างกัน
ให้ความร้อนได้แตกต่างกันยังไงนะพี่เอ็มเนาะ
ใช่ครับโอเคครับอันนี้เราก็เล่าแบบผ่านชิ้นงานคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานไหนต่อดีครับพี่มิ้น
ไปต่อกันที่พลังงานน้ำดีไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ อันนี้เป็นชิ้นงานน้ำนะครับชิ้นงานพลังงานน้ำ น้องๆหลายคนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเรา ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงจากน้ำนะครับตัวชิ้นงานนี้จะเป็นตัวอธิบาย
จากน้ำ
ให้ทราบนะครับว่าเราใช้น้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงหลักการง่ายๆก็คือการนำน้ำ จากที่ต่ำเนี่ยครับไปไว้ที่สูง นะครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อน้ำอยู่ที่สูงเราก็จะปล่อยให้เขาตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ครับน้ำเมื่อตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย
แรงโน้มถ่วง
น้ำเมื่อเขาอยู่ที่สูงเนี่ยมันก็จะมีพลังงานสะสมอยู่พลังงานสะสม
สะสม
ใช่ครับเมื่อปล่อยลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับเขาก็จะทำให้เกิดมันก็จะทำให้เกิดพลังงานกลขึ้นมานะครับทีนี้น้ำเมื่อตกลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยผ่านตัวกังหันนะครับกังหันเมื่อหมุน กังหันจะไปเชื่อมติดกับตัว generator ซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ ก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ พี่จะลองเล่นให้ดู
พี่เอ็มลองเล่นให้ดู
ใช่ เนี่ยพี่ลองหมุนน้ำขึ้นมานะครับ
หมุนไปเท่าไหร่ถึงจะพอพี่เอ็ม
ในเครื่องอันนี้ก็คือหมุนจนกระทั่งตัวไฟสีเขียวติดนะครับ เราพยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้ไฟสีเขียวให้มันติดให้ได้
เราลุ้นกันอยู่นะคะ จะทำแม่ขายหน้านะลูก
อ้าวติดแล้ว
อ้าว
กำลังกลัวครับว่ากลัวมันจะไม่ติดครับน้องมิ้น
กลัวเหมือนกันเนี่ยลุ้นอยู่
คิดไหมครับว่าเนี่ยถ้าไม่ติดเนี่ยจะเป็นยังไง
หรือว่าจะขายหน้าพี่เอ็ม
เราจะขายหน้านิดหน่อยแต่โอเคในเมื่อมันติดครับ
ติดแล้วค่ะป้า
แสดงให้เห็นว่าเราปั๊มน้ำขึ้นไปอยู่ในที่สูงแล้วนะครับตอนนี้น้ำที่อยู่ที่สูงนี่มีพลังงาน
ใช่
สะสมอยู่นะครับจากนั้นเรากดปุ่มเขียวครับ
อือฮึ
น้ำจะไหลลงมา ผ่านตัวกังหันอันนี้ครับน้องมิ้นเห็นไหมครับกังหันหมุนพอกังหันหมุนแล้วเป็นไงครับไฟติด
อือฮึ หมุน เฮ้ยไฟติด
ตกกระจาย เห็นไหมครับตามหลักการที่พี่พูดเลยครับ
เหมือนเพิ่งเห็นครั้งแรก ใช่ค่ะ
น้ำไหลจากที่สูงผ่านตัวกังหันกังหันเชื่อมกับ generator นะครับทำให้เกิดพลังงานกลนะครับพลังงานกลเมื่อเชื่อมกับ ทำให้กังหันหมุนนะครับกังหันหมุนไปเชื่อมกับ generator ทำให้สามารถที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อันนี้เป็นหลักการที่เขื่อน
เกิด
ในประเทศไทยแล้วเขื่อนทั่วโลกก็ใช้กันอยู่ใช้หลักการนี้นะครับในการที่จะนำพลังงานน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ
ก็ใช้กันหลักการนี้ อืม
เอาละครับ หลังจากเราชมตื่นเต้นไปกับตัว ชิ้นงานน้ำว่าไฟมันจะติดหรือเปล่า
ติดได้ยังไงใช่
ตื่นเต้นมากกลัวไม่ติดกลัวอายน้องๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมชิ้นงานใหม่กัน
ใช่เราจะขายหน้า ไปกันกับพี่เอ็ม
ชิ้นงานต่อไปกันดีกว่าครับระหว่างที่เราทางเดินเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเรื่องของพลังงานต่างๆนะครับพลังงานไฮโดรเจนนะครับพลังงานชีวมวล นะครับซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านี้เนี่ย รอคอยให้น้องๆได้มาเรียนรู้ได้ลองมาเล่นได้ลองมาทำความเข้าใจว่าเราใช้พลังงานต่างๆได้อย่างไร
ได้ยังไง
นะครับ เราใช้พลังงานนั้นมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงก่อนที่เราจะออกไปจากอุโมงค์อันนี้เดี๋ยวพี่ขอแนะนำชิ้นงานอันนี้ครับน้องมิ้นอันนี้เป็นชิ้นงานอะไรครับ
ใช่พี่เอ็ม
อัดความเย็น
ได้
ได้ความร้อน
ความร้อน
ซึ่งเป็นชิ้นงานที่พยายามจะอธิบายว่าเราใช้ความร้อนจากใต้พิภพ มาให้เป็นประโยชน์เป็นพลังงานได้ยังไงนะครับ
เป็นพลังงาน ยังไง
พื้นดินใต้พื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยยิ่งลึกลงไปเนี่ยก็ยิ่งมีความร้อนมากยิ่งขึ้นยิ่งลึกความร้อนก็ยิ่งสูงมากขึ้นมนุษย์นำความร้อนที่อยู่ใต้พิภพเนี่ยมาใช้นะครับชิ้นงานชิ้นนี้พยายามที่จะอธิบายว่าเรานำความร้อน
มีความร้อนเยอะมาก
จากใต้พิภพเนี่ยมาใช้ได้ยังไง
มาใช้ได้ยังไง
โดยเฉพาะในเรื่องของความร้อนที่มาจากหินร้อนแห้งหินร้อนแห้งเนี่ยก็คือเป็นหินที่อยู่ใต้ดินเราแต่ว่าเขามีความร้อนครับแต่เขาไม่มีความชื้นอะไรเขาไม่มีน้ำอะไรไหลผ่าน
อือหือ
ความร้อนจากหินใต้พิภพเนี่ย มันก็จะร้อนอยู่อย่างนั้น
อือหือ
แต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดประโยชน์เลยถ้ามนุษย์ไม่ได้เอาน้ำอัดลงไปเจอหินอันนั้น นะครับเมื่อน้ำเจอหิน น้ำจะเกิดความร้อนแล้วมนุษย์ก็จะเอาน้ำที่เจอความร้อนเนี่ยนะขึ้นมาใช้
ตรงนั้นอะ มาใช้
ใช่ครับน้ำที่เจอหินเนี่ยเขาจะร้อนมาก
อือหือ
แล้วพอน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดไอน้ำและเขาก็จะเอาไอน้ำเนี่ยไปใช้ปั่นเทอร์ไบน์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอีกต่างหาก นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆทีนี้ตัวชิ้นงานอันนี้เนี่ยอัดความเย็นได้ความร้อนเนี่ยก็จะอธิบายเรื่องของที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับโดย เราพยายามที่จะบอกว่า ในลูกบอล 2ลูกนี้นะครับลูกบอลสีส้มคือแทน
ลูกบอลสีส้ม หินร้อน
หินร้อนที่อยู่ใต้ดิน นะครับตัวสีฟ้าคือน้ำที่เราอัดเข้าไปวิธีเล่นนะครับก็คือเราเอาหินร้อนใส่เข้าไปก่อนมนุษย์ก็ใช้วิธีการอัดน้ำเข้าไปเพื่อที่ให้ไปเจอหินร้อนอันนี้แล้วมนุษย์ก็เอานำความร้อนนี่มาใช้
อ่า นี่ มาใช้
นะครับถ้าอันลูกบอลสีฟ้านี่คือน้ำนะครับ เราใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป อ่า
เห็นไหมครับ
ก็จะไปปรับ
เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถที่จะนำความร้อนออกมาใช้ได้นั่นเองเป็นหลักการง่ายๆ ผ่านตัวชิ้นงานที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมมนุษย์สามารถที่จะนำความร้อนใต้พิภพมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ
จากใต้พิภพมาใช้งานได้
โอเค เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเรานำพลังงาน ความร้อน
ใต้พิภพ
พลังงานจากใต้พิภพมาใช้ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดู ส่วนอื่นๆต่อไปดีกว่าว่าหลังจากที่ออกจากอุโมงค์นี้ไปแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้างใช่ครับ
ได้ เราจะไปเจอกับอะไรเนาะพี่เอ็ม
ทางขวามือของพี่และก็ของพี่มิ้นด้วยก็คือโรงภาพยนตร์พลังงาน 4D ครับน้องมิ้น
ใช่
ครับซึ่ง
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพี่เอ็ม
เป็นโรงภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องของว่า ให้หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงการมีอยู่มีใช้อยู่ของพลังงาน นะครับว่าถ้าโลกของเรามีพลังงานเรามีความสุขที่ได้ใช้พลังงานนั้นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งโลกของเราไม่มีพลังงานนะครับเราจะประสบ การลำบากในการดำเนินชีวิตยังไง
ยังไงใช่
นะครับ ในภาพยนตร์ 4D เรื่องนี้จะเป็นตัวบอกให้น้องๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านทราบนะครับว่า ถ้าโลกของเราไม่มีพลังงานมันจะเป็นยังไงนะครับผ่านตัวภาพยนตร์สนุกสนาน
4D ด้วยเนาะพี่เอ็ม
ขนาด ใช่ขนาดเดียวกันก็เป็น3มิติ และคำว่า 4D นี่คืออะไรมันควรจะต้องมีการสั่น
สั่นมีลมไหมพี่เอ็ม
มีลม จะมีน้ำไหม
ใส่แว่น
ต้องมาดูเอง
ลุ้นเอาเอง
มาดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับโอเคแต่ว่ามันเป็นการเล่าเรื่องของความตระหนักในเรื่องของพลังงานเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าถ้าโลกนี้ไม่มีพลังงานเราจะรู้สึกยังไงนั่นเองนะครับแต่หลังจากที่เราชมภาพยนตร์จบลงแล้วเนี่ย่
ใช่ ใช
เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราชมภาพยนตร์จบลงแล้วเนี่ยถ้าเราจะต้องการสร้างเมืองพลังงานด้วยตัวเอง นะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างหลังจากเราเรียนรู้เรื่องของพลังงานต่างๆทั้งมวลเนี่ยเราคงคิดกันในใจได้แหละว่าเราอยากให้เมืองในฝันของเราเต็มไปด้วย
ทำอะไร ใช่
สิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ใช่มีพลังงานอะไรบ้างเนาะ
ใช่เพื่อที่จะนำพลังงานทดแทนได้ทดแทนไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยมาใช้ให้กับเมืองของเรานะครับผ่านตัวชิ้นงานอันนี้นะครับวิธีเล่นง่ายมากมีพื้นที่ให้เลือกอยู่3อันเราลาก
สามอัน
drag and drop เพื่อมาลงพื้นที่อันนี้นะครับเช่นเราต้องการให้เมืองเราเป็นเมืองที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่ลากลงมานะครับ
แสงอาทิตย์ อ่า
ที่ต้องการให้เมืองของเราใช้พลังงานน้ำจากเขื่อน ลากลงมานะครับแล้วก็พี่อยากให้ เมืองของพี่
มีอะไรอีกพี่เอ็ม
ใช้พลังงานอะไรอีกใช้พลังงานลม
ลมไหมลมพี่เอ็ม
ใช้พลังงานลมนะครับ ตัวภาพมันก็จะปรากฏให้เห็นนะครับว่าในเมืองที่เราต้องการเนี่ยเมืองที่ใช้แสงอาทิตย์ใช้พลังงานล้มนะครับมันจะมีลักษณะเป็นไงแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องประทับภาพลงไป
อ่า แสงอาทิตย์ นำ ใช่ ใช
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเมืองที่เราสร้างอันนี้เป็นเมืองของเรา
่ เป็นของเรา
ใช่นะครับ
ป้าพี่เอ็ม
เราก็จะถ่ายรูป ถ่ายนะครับ3 2
นะ
ไปแล้วครับ เห็นไหมครับเมืองของเราก็จะไปปรากฏบนนี้นะครับ ก็เป็นเกมสนุกๆง่ายๆที่ให้ทุกคนให้น้องๆและก็ให้ผู้ชมทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานได้แล้วก็มีการสร้างจินตนาการเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเมืองของเราเมืองพลังงานในฝันของเราเนี่ย เราอยากให้มันออกมาในรูปแบบไหน
ว่าเป็นรูปแบบไหน
นะครับวันนี้พี่กับพี่มิ้นก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการ Museum Tour 360 องศาแล้วนะครับคิดว่าในตอนต่อๆไปก็คงจะมีพี่ๆ
ท่านอื่นเนาะ
นะครับใช่ท่านอื่นพาไปชมนิทรรศการในส่วนอื่นของ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือว่าพิพิธภัณฑ์ในส่วนของภายใต้ของอพวช.อีกหลายๆพิพิธภัณฑ์นะครับวันนี้พี่กับพี่มิ้นก็ลาไปก่อน นะครับเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ